ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เอ็ม ที Boy Channel นะครับ วันนี้จะไปออกทริป แจกของให้กับโรงเรียน ที่กันดารนะครับ ไปแจกอุปกรณ์ การศึกษาแล้วก็อุปกรณ์การกีฬานะครับ ที่โรงเรียนขลุมไผ่อำเภอ โนนสุวรรณนะครับ ก็ข้างหลังผมก็จะมี เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ดูคติไดเวลแล้วก็ ซี บี หกห้าศูนย์ Sport นะครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวตอนนี้กำลังออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวไปถึงโรงเรียน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับโรงเรียน อ่า ขุนไผ่นะครับ ขุนไผ่ นะครับ เด็กๆกำลังทำกิจกรรม ระหว่างรอเรานะครับ รอรอเราแจกอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเด็กๆเขาจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ผมตอนนี้ก็ เป็นกิจกรรมแข่งกีฬาฟุตบอลนะครับ มีแบ่งเป็นช่วง ช่วงวัยและอายุนะครับ เป็น อ่า ตอนนี้ รอบแรกก็จะให้แข่งของรอบผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ของรอบผู้ใหญ่ก็จะเป็นฝั่ง ทางโนนสุวรรณ แล้วก็จากทีมงานที่มาจากอำเภอนางรองนะครับ แล้วก็ รอบที่สองก็จะเป็นของเด็กๆนะครับ เด็กๆก็พากันเตรียม เตรียมตัว ที่จะเตะบอลนะครับ โอเค ส่วนผมก็ได้เป็น มือโกนะครับ จะรอดไม่รอดก็ดูกันนะครับไปโอเค ครับผมกิจกรรมต่อไปก็เป็น เลี้ยงข้าวอาหารกลางวันกับเด็กๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็หลังจากทำกิจกรรมการเตะบอล เหน็ดเหนื่อยนะครับ อร่อยไหมครับ เอาเนี่ยยังไม่ได้กินใช่ไหม อืม โอเคโอเคครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงข้าวกลางวันเด็กๆนะครับ
วันนี้เดี๋ยวจะพามา รีวิวสักเล็กๆน้อยๆเนาะวันนี้มามอบทุนให้เด็กๆนักเรียนนะ
อ่าโอเค
มอบทุนอุปกรณ์กีฬาต่างๆนานา เดี๋ยวจะมารีวิว เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ก็
ไปกันเอาละครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะมา รีวิวรถทั้งสี่คันนี้นะครับ อ่าพอดีมีเซลล์ เซลล์กันอยู่นะครับอ่าเซลล์กัน
ครับผม
รถคันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นรถอะไรอ๋อรถขับได้ครับ
รถขับได้โอ้โหอ่าอ่าเอาดีๆ
ซีบีอาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับผม
ซี บี อาร์หกห้าศูนย์อาร์
เครื่องหกร้อยห้าสิบ ซีซี
หกร้อยห้าสิบซีซี
ใช่ Honda ครับจากค่าย Honda
ของค่าย Honda ถ้าถ้าจะออกรถต้องไปออกที่ไหนครับ
ออกที่ Big Wing บุรีรัมย์ครับ
บิ๊กวินบุรีรัมย์แล้วติดต่อใครได้
ติดต่อได้ที่เซลล์กันเลยครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ สี่ สอง ครับผม
โอเค เอาแล้วอ่าอย่างตัวนี้เป็นตัวของปีปีไหนครับ
ปีสองพันยี่สิบเลยครับใหม่ล่าสุดเลยครับ
ปีสองพันยี่สิบอืม
โมเดลใหม่ล่าสุดเลย
อ่าอะไรเป็นอะไรเป็นแบบอ่าของแต่งที่แบบได้มาจากศูนย์แท้ๆเลย
ได้มาจากศูนย์เลยครับเอ่อก็จะเป็นพวกของแต่งพื้นฐานการหม้อน้ำ กันล้ม
อืมของแต่งพื้นฐานการหม้อน้ำ
ท้ายสั้น ใช่
ท้ายสั้นอ๋อ
เกมการหน้าปัดอะไรพวกนี้
อ๋อ อยากลองฟังเสียงเครื่องอ่ะได้ไหม
ฟังเสียงเครื่องได้ครับได้
อ่าเอาแค่สตาร์ท smooth smooth พอแล้ว
เอาเบิ้ลแรงๆเลยเนาะ
เสียงเครื่อง smooth มากเลยครับ โอ้ โอเคครับพอแล้ว <laughs> โอเค ไปรุ่นรุ่นต่อไปนะครับ
รุ่นต่อไปรุ่นรุ่นนี้ รุ่นนี้
อันนี้เป็น
เลเวล เลเวลจากค่ายดูคติ
ดูคติเดวิล
ใช่
อ่า
เรียกเรียกผิดเรียกถูกไงก็อย่าอย่าว่านะ
อ่า
เพราะว่า เจ้าของรถเขาอยู่บนเวทีครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นเซลล์ขายดูคติ
<laughs> เจ้าของรถอยู่ข้างบน อ่าโอเคป้าแล้ว
แต่สวยสวยคันนี้
สวยคันนี้สวยคันนี้สวย โอเคแล้วอีกคันนี้นะครับ
คันนี้เหรอไม่ต้องพูดหรอกข้าม
<laughs>
คันนี้ Yamaha เอ็ม ที
ศูนย์เจ็ดอ่า
ศูนย์เจ็ด
หรือวาย
หรือ
แซด เอส
ซื้อศูนย์เนี่ยก็ศูนย์เจ็ดอะไร
ศูนย์เจ็ด อ่าฮะ
รถคันนี้ขี่ได้พันโลก็ต้อง เคลมแล้วครับ ผมว่า
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวฮอนเดี๋ยวเรื่องยามาฮ่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอเคไปฮอนด้าอ่าไนเกตต่อ
ตัวนี้ Naked ตัวนี้ Naked จะเป็นตัวปี สองพันสิบแปดกึ่งกึ่งสิบเก้าครับเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายโมเดลครับ
อ๋อเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายโมเดล
ใช่ แต่ก็ยังขี่ดีอยู่ครับ Naked นี้ขี่สบายครับเครื่องเครื่องหกร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ แล้วถ้าตัวใหม่ล่ะครับ
ตัวใหม่โอ้ยสุดยอดครับ smooth กว่าเดิมเยอะขี่ง่าย
ตัวใหม่ smooth กว่าเดิมเยอะ
ขี่ง่ายเบา
เบาด้วย
เป็น slipper clutch ด้วยนี่ยังคลัตช์เก่าอยู่คลัตช์แข็ง
อ๋อ
ตัวใหม่ slipper clutch
เป็น slipper clutch
ใช่
โอ้ดีแล้วของแถมมาจากศูนย์เลย
ฮะ
ของแถมมาจากศูนย์เลยใช่ไหม
ติดรถทุกคันครับ slipper clutch ตอนนี้
ติดรถทุกคัน
Honda เน้นเป็น slipper clutch ทุกคันแล้วไฟไฟบอกเกียร์ก็มีทุกคันแล้ว
โอ้โห โอเค สุดท้ายสุดท้ายเซลกันอยากฝากอะไรไหมครับ
ท้ายอยากฝากอะไรเหรอครับท้ายก็เวลากินเหล้าก็อย่าดราม่ากันเยอะครับ
เออแล้วถ้าอยากออกรถต้องไปออกที่ไหนครับ
ออกรถออกที่บิ๊กวิงบุรีรัมย์ครับผม
ติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่เซลกันครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ สี่ สอง ครับ
ศูนย์ แปด แปด หก สี่ เก้า
เฮ้ยไม่ใช่ศูนย์
ไม่ใช่เหรอ
แปด แปดเจ็ดสี่
ศูนย์แปดแปด
เก้า
เจ็ด สี่ เก้า
หก สี่ สี่ สอง
หก สี่ สี่ สอง โอเคนะครับขอฝากด้วยนะครับบิ๊กวินฮอนด้าบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับ
โอเค นี่นะครับทั้งหมดสี่คันนี้
นี่ครับติดจองแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่คนนี้ก็จะจองไว้เลย ติดจองแล้ว
<laughs> ติดจองติดจอง โอเค ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับจะเป็น naked หรือจะเป็นสปอร์ตหรือจะเป็น ของค่ายต่างๆนะครับมี Honda Yamaha Ducati Suzuki Kawasaki แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันนะครับไม่มีใครแรงเกินกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน โอเคฝากอะไรสุดท้ายไหมครับเซลกัน
ไม่ฝากแล้วครับขี้เกียจถอน
ที่เกียจถอน
ฝากก็ถอน
โอเคไปขอจบคลิปการรีวิวรถเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับอาจจะผมติดธุระต้องกลับก่อนนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับช่อง เอ็ม ที เอ็ม ที Boy Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดต ทุกวันนะครับ โอเคไปแล้วครับขอฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย